โอ๊ยเจ็บคอแทนเลยอะ Daiwa แม่ทำแค่นี้แม่ยังเจ็บคอเลย หนูกรี๊ดขนาดนั้นหนูไม่เจ็บคอเหรอครับ เอาพยายามเข้าลูก พยายามเข้าลูก ว่าเป็นนี่หยัง เอา <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห ผมเป็นอะไรครับ Daiwa ผมเป็นอะไรครับลูก ผมเป็นอะไร เอาวะ เอาวะ โอ้ยโอ้ยเนาะคนเก่งของแม่เนาะ อ๋อ อ๋อ ว้า อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ อู้ สุดยอดเลยเสียงกรี๊ดอ่ะ อ้าวไม่เจ็บคอเหรอ ไม่เจ็บคอเหรอครับ อ่ะ โอ้โอ้ทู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  โอ้ทู มาเดี๋ยวแม่อุ้มให้ เดี๋ยวแม่อุ้มดีกว่าเนาะ แม่อุ้ม